มาชมบรรยากาศอยู่มุมสูงเนาะพี่น้องเนาะป๊าดสิท่านผู้ชมผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวส่ำน้อยเบิ่งดูมาเป็นแก๊งเลยนะกราบทักทายสบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งลาวทั้งไทยแล้วก็อยู่ประเทศนอกนำเด้อค่ะ สวัสดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ป๊าดพี่น้องผู้บ่าวใส่กางเกงคือเท่แท้เด้อันนี้กางเกงแบบนี้ข้อยคือมักแท้เด้พี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ตอนนี้นะคะน้ำก็ยืนอยู่แถวแถวข้างตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตถนนพหลโยธินนะคะทุกคนมื้อนี้เราสิพาพี่น้องเนาะมาย่างเล่นย่างเที่ยวอยู่ที่ตลาดจ๊อดแฟร์นะคะทุกคนพามาเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะว่าสิคึกคักบ่คนสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อยู่บ่ไกล <laughs> อยู่บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่ไกลจากบ่อนอั่นที่น้ำพักดอกค่ะอื้อผู้แนวผู้บ่าวส่ำน้อยนะคะผู้บ่าวส่ำน้อยก็อยู่บ่ไกลจากบ่อนที่อั่นน้ำพักเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีเวลามีโอกาสนะคะก็เลยว่าสิมาย่างเล่นก็เลยอยากถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะค่ะหลังจากที่เราก็แบบไม่ได้มานานมากเลยค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะอยู่หน้าประตูทางเข้านะคะทุกคนบ่ได้มานานอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาชมกันเนาะว่าสิสวยงามส่ำใดจะมีอะไรให้เราดูอีกไหมนะคะทุกคนคนสิน้อยสิหลายส่ำใดเนาะพี่น้องอ่าที่ทุกคนมาจ๊อดแฟร์แลนด์เนรมิตนะคะทุกคนอยู่พหลโยธินเด้อพี่น้องครับตอนนี้ก็คือมีเสียงเพลงด้วยค่ะถ้าว่าอันใดมีเสียงเพลงเราก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าย้านลง YouTube บ่ได้เนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะคนกำลังหลั่งมาเนาะพี่น้องเนาะ อืม ถ้ามีเพลงเราก็สิบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ โอ้โฮ ทุกคน โอ้โฮ คนหลายแรงพี่น้อง โอ้โฮ คนน่ะพี่น้อง ป๊าดโธ่ โอ้ ร้านอาหารก็เยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อ ป๊า เพิ่นมีบูธเบียร์นำทุกคน อ๋อ ป๊า มีเก้าอี้นั่งแบบนี้เนาะ มีดนตรีสดนำพี่น้อง โอ้โฮ เสียงเพลง โอ้โฮ งามขนาดเลยพี่น้อง หลังจากที่บ่ได้มาเฮิงเนาะทุกคน อืม จ๊อดแฟร์แลนเนนมิต ว้า เราจะถ่ายให้ เบิ่งบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเพราะว่ามีเสียงเพลง น่านั่งขนาดเลย มีร้านอาหารเนาะพี่น้องพู้น มีบูธ
รักเท่านี้ที่เคยให้ไว้ รักเท่าไหนก็ไม่สำคัญ บอกว่ายังรักกันต้องการ ไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ รอให้ฉันนั้นยังหายใจ ขอเหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
มีแต่วัยรุ่น ของกินมีหลายอย่างนะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะกลับมาดูด้วยกันนะคะขอให้เหมือนเดิมนะจ๊ะตบมือได้ค่ะตบมือได้ค่ะจะได้ตบยุงไปในตัวด้วยนะยุงเยอะมากวันนี้นะ สวัสดีสมาชิกใหม่กันเรื่อยๆนะคะที่เพิ่งเดินทางมาจากจอแฟร์นะจ๊ะแวะ มาตรงบูธนะคะของกินเยอะแยะเลยคุณ
แม่นพี่น้องเอ้ยบูธของกินมีหลายอย่างเลยเนาะ
ค่าตัวประมาณ ตัวสี่ร้อยกินไปแล้วแปดร้อยนะคุ้มจังเลยนะอ่ะใครสงสารก็
โอ้โฮ โอ้
ร่วมทำบุญกับเราได้นะ
โอ้โฮ
ดีๆนะจ๊ะแนะนำเพลงได้นะจ๊ะอยากฟังเพลงอะไรนะ
คนหลายขนาดเลยพี่น้อง เพลงก็พอเพลงเนาะ <chuckles> เสียงเพลงก็พอเพลง อ๋อมีแต่วัยรุ่นพี่น้องมีมีแต่วัยใส่กางเกงขาใหญ่ๆแบบนี้เนาะ โคตรเท่อะทุกคนเท่มากเลยนะคะ ป๊าดคนหลายขนาดเลยพี่น้อง เห็นผู้บ่าวส่ำน้อยมือก็สั่นๆเด้อพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปก็ได้ บ่าวพม่าบ่จักพี่น้อง คนเยอะมากพี่น้องมื้ออื่นแฮ่งสิหลายเนาะมื้ออื่นเคาน์ดาวน์ พี่น้องไปเคาน์ดาวน์ทางใดเด้เนาะคอมเมนต์บอกกันนำเด้อ อ๋อคนน่ะ เออพี่น้อง แฮ่งเลิกคนแฮ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะ ว้าทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห แห้งเลิกคนแห้งร้ายพี่น้อง
ดูชี้ถนนดังนี้เดินเดินเดิน
พี่น้องผู้บ่าวผู้บ่าวผู้บ่าวซ้ำหน่อยบางนู้ มาเป็นแก่งเลยนะ อ้าทุกคน
ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อน คอยถึงวันนั้นแต่มีเธอรอดูมันด้วย
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ด้านบนปราสาทแล้วนะคะท่านผู้ชม พาพี่น้องขึ้นมาชมบรรยากาศอยู่ มุมสูงเนาะพี่น้องเนาะอ๋อสิ ท่านผู้ชม คนหลายมาก คนเยอะมากเลยนะคะ พี่น้อง ทางโน้นก็เป็นบูธ ขายอาหารเนาะพี่น้อง อ๋อพี่น้องเลย คนเยอะมากนะคะ คนนะ หลายขนาดเลยพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว อืม โอ้ โอ้พี่น้องงามขนาดเลย สวยมากทุกคน โอ้ย โอ้ อย่าหันได้ไหมเนี่ย
ทางที่ใครต่างก็หาความหมาย แท้ของคำว่า ความ รักความ รัก ในวันนี้เมื่อฉันนั้นใจของเธอ ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้ความหมายไม่ได้ไม่รู้ ไม่รู้อะไร ก็ความรัก เป็นสิ่งที่เธอไม่ใช่เพียงน้ำตา ช่วยฉันให้มีความสุขไม่ว่าอยู่ไหนเธอรู้ไหม ใจ
ดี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 
ถ้าฟ้องพี่ไม่อยู่ด้วย ว้าพี่น้อง เมื่อมาลูนมาคนยิ่งเยอะนะคะ แสดงว่ามามื้อนี้คุ้มขนาดเลยพี่น้อง เห็นบอลลูนนำเนาะ สวยงามขนาดเลยทุกคน ว้าที่โตแฮ่งเด้อคนก็แฮ่งหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อปุ๊บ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 ไปก็ได้ ย้านอยู่หักก็งามเนาะพี่น้องเนาะ ย้านหักก็อยากเบิ่งหั้นนะประมาณนั้น วัยรุ่นเพียบนะคะทุกคนงานโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราสิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะแล้วขอขอเอ่อเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปแล้ว มาวันนี้ก็สนุกพี่น้องเอ้ยม่วนขนาดเลยเนาะ ได้เห็นอะไรแบบสวยๆงามๆแบบนี้นะคะทุกคนที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าจะถ่ายรูปก็ต้องถ่ายห่างๆนะคะทุกคน เพราะมันจะมีไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบนี้นะ โอเคเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้ำสิขอเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ๊ายบาย